สวัสดีครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ชาว HereTeeneengai จึงได้ร่วมกันสร้างโปรเจกต์เล็กๆ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อโควิดครับ โดยเราได้ระดมทุนจากเพื่อนๆและครอบครัว เพื่อขอรับบริจาคเงินและอาหาร เพื่อนำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนามทั้ง 3 แห่งในจังหวัดสมุทรปราการครับ
โดยสิ่งของที่เรานำไปบริจาคนะคะ ส่วนมากเราจะเน้นไปที่น้ำดื่มเป็นหลัก เนื่องจากเราได้ทำการติดต่อโรงพยาบาลสนามเอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ละที่ก็จะขาดแคลนสิ่งของที่แตกต่างกันไปค่ะ อย่างเช่นบางที่ต้องการเป็นน้ำดื่ม หรือบางที่ต้องการเป็นอาหารว่างหรืออาหารแห้งค่ะ
จากสถานการณ์โรคระบาดที่รุนแรงค่ะทำให้เราได้เห็นผู้ป่วยที่ติดโควิดมากมาย หรือเห็นถึงการจัดการที่ไม่เป็นระบบ ทำให้ผู้ป่วยหลายรายค่ะ ไม่ได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน และไม่มีประสิทธิภาพ พวกเราชาวเพจ HereTeeneengai จึงอยากเป็นส่วนเล็กๆ ที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือมีส่วนร่วมในการแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยค่ะ
ในขณะนี้ยังมีโรงพยาบาลสนามหรือชุมชนอีกหลาย ๆ แห่งนะคะ ที่ยังรอคอยความช่วยเหลือหรือขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม ทางเราจึงอยากจะเชิญชวนเพื่อน ๆ ร่วมกันมอบกำลังใจโดยการบริจาคสิ่งของที่จำเป็น เพื่อให้ผู้ป่วยได้มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคเหล่านี้ หรือบริจาคเงินเพื่อจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ได้ทางเพจต่าง ๆ ที่ขอรับบริจาค รวมถึงเว็บไซต์ของโรงพยาบาลหลาย ๆ แห่งด้วยค่ะ
พวกเราชาว HereTeeneengai ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ครอบครัว และผู้ที่ร่วมบริจาค เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลสนามทั้ง 3 แห่งในครั้งนี้ครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยโควิด และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด รวมถึงบุคคลสำคัญก็คือบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าของพวกเราครับ ขอให้พวกเราผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันโดยเร็วครับ ขอบคุณครับ